เบาน้ำหน่อยลูก
กินอาหารเหลาอยู่นี่
พยายามกินน้ำน้อย
ไม่ไม่เบาหนูอย่าไปซดน้ำมัน
ของอร่อยอ่ะ
ไม่เก่งหวย ขอแรงหน้าเลย
ซีฟู้ดจุกจุก
ไม่น่าอยู่ข้างหน้าเลยว่ะ
ทำหน้าที่มั่ง
ไม่ทำ เออเออ นะ
ซุปหมาล่า
ขอนะ
เอานี่ของแม่มีเดี๋ยวแม่สั่งมาแล้ว
เอาไปแก้ขัดก่อนแบ่งไปกินก็ได้
นี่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 แม่มี
แล้วแต่ ไม่เอาก็ไม่ต้องเอา
แม่มีแม่สั่งมาอีกที่บอก
เปลี่ยนคนบ้าง
ฮะ อ๋อเป็นหมูสไลด์เปล่าลองดูเนื้อออสเตรเลีย
วางสลัดครับ นี่สลัด ไม่ลองเหรอ
อันนู้น
กินแล้วครับ อยากกอดมันก็พออยากกอด
เอาแบบ ลวกสะดุ้งสะดุ้ง
โอ้ ย เอาอีก
โอ้ย
สะดุ้งโอสะดุ้ง
กินซอยจุ
พ่อกินอย่างนี้พ่อกินซอยจุ๊น่าจะอร่อยนะ แม่ชมอ่ะ ผมจะปิดแม่ด่าแล้วพ่อ
แล้วแล้ว แล้วหิว
ยังไม่เอากุ้งทอง
กินฮะ เดี๋ยวไปตักอีกนะ ไปไปตักเอา
เห็นไหมแม่ชมอ่ะ
โอลองลองอันเนี้ยแบบ แบบไม่สุกมากอะแบบสะดุ้งสะดุ้งโอ
เบาเบา
กินเดียวไม่ได้เหรอ
กับหมาล่าเนี่ย มันมันจะไม่ร้อนแล้วมันจะไม่เหนียวมันจะนุ่มพอดีอย่างนี้ แบบนี้
ไม่กล้ากินเหรอ
เฮ้ยนี่สะดุ้งสะดุ้งเนี่ย
อ้าว
อย่าลวกเถอะ
แซ่บนะครับ ถ่ายต่อคำเลย
โตจะกินข้าว
ใช่เหรอ
ทำไม แล้วเป็นไร กินข้าวมาแล้วถ้วยหนึ่ง
อร่อย
ขอบคุณหน่อยดิขอบคุณครับจะยกมือด้วย
ครับ
อ่ะขอบคุณหน่อย
ครับ
เออ รู้จักขอบคุณมาก แยกน้ำซุป ฝั่งนึงเป็นหมาล่านะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นน้ำซุปน้ำดำแซ่บบ่ล่ะจอย <laughs> ปาดเน้นๆครับเน้นๆมื้อนี้ มีโอกาสได้หยุดแล้วเดี๋ยวที่ไปเลาะเล่นน้ำเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเนาะครับเนาะแต่ว่าขอกินก่อน กับเมนูเนื้อสไลด์โอ้ย
พ่อไหน ขอดู
เอาให้มันได้สองขีดกินอ่ะ
เอาทิชชู่มาหน่อย
มันเยอะอยู่นะ
ฮะ
ต้องหาง่ายเลย
เดียวทิชชู่
เหรอ
หมดถาดหนึ่งแล้ว
เอาให้มันคุ้มค่าหน่อย เป็นผู้ใหญ่แล้ว ลองดิเต้าหู้สูตรจีนอ่ะ
ไม่เอา
เอาขึ้นแล้วกินเลยอ่ะ ทำไม
บอกให้พ่อลองไง
มึงจะฆ่ากูไง
ไม่อยากกินนะ
ท่านโดนแบบจีนไง
เนี่ยดอลลี่นี่ดอลลี่นี่อร่อย
คนเดียวนะ ผมชอบกินแบบนี้
ไม่รู้จักดอลลี่กันแล้ว
ไม่อร่อย
ชอบ
ต้องเอาขึ้นมาแล้วก็กินเลย ห้ามเอาปล่อยไว้
ชิ้นปลากุ้ง
เหมือนเรื่องตอนแรกอะพี่ว่า
แซ่บ
ตอนแรกเรียกกิน โค้ดแล้ว
ฮะ
โค้ดอะไร
ไม่ใช่อาจารย์คง